ท่านพ่อเอายาอังกฤษให้ลูกข้าเหรอ
มาโนนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ยาของอังกฤษ ขวดมันเป็นของอังกฤษแต่ว่านักสมุนไพรเขา
ยาของนักสมุนไพรอยู่ในห้องของข้า ยาของพวกอังกฤษนั่น ข้าไม่คิดเลยว่าท่านพ่อจะยอมทำอะไรแบบนี้ ท่านราชาต้องตายไปเพราะเขาน่ะไม่ยอมใช้ยาอังกฤษแต่ว่าท่านพ่อกลับทำแบบนี้ลับหลังข้า ท่าน ท่านทำแบบนี้ท่านทำแบบนี้กับลูกข้าได้ยังไงกันน่ะฮะ
แล้วจะให้พ่อทำยังไงได้ล่ะ พ่อทนดูอาการของดาวมนดาไม่ได้พ่อเป็นตาเขานะ
ข้าคือแม่ของเขา ท่านพ่อคิดว่าข้าไม่สนใจลูกตัวเองหรือยังไง คนเป็นแม่น่ะใส่ใจลูกตัวเองที่สุดแล้วล่ะ
อย่างนั้นเหรอ แล้วคนที่เป็นคุณตาไม่มีสิทธิ์เลยหรือไง
ขออภัยท่านพ่อ แต่ต่อให้ยานี้มันเป็นยาทิพย์ก็เถอะ ข้าจะไม่ยอมใช้มัน ใครเอายานี้เข้ามาในวัง ใคร
หม่อม หม่อมหม่อมฉันเองท่าน หม่อมฉันทนเห็นอาการขององค์ชายแบบนี้ไม่ได้
เจ้าเหรอทำไมทำไมถึงเอาเข้ามา
พอแล้วมานุ ไม่ต้องถามอะไรทั้งนั้น พ่อสั่งเองพ่อสั่งให้ลัดดี้เอามาเองพ่อเอง
ท่านพ่อ ท่าน ท่าน
ใช่พ่อเอง ดามดาจะได้หายไวๆ แต่ว่าเจ้าไม่อยากให้ดามดาหาย
แล้วข้าไม่ต้องการเหรอ ข้าไม่อยากให้เขาหายเหรอข้าน่ะสละชีพแทนเขาก็ยังได้ แต่ข้าน่ะไม่เชื่อใจยาอังกฤษนั่นข้ายอมให้เขาเสี่ยงชีวิตไม่ได้เพราะว่าในนี้
เจ้าคิดแบบนั้นสินะ เจ้าเองนะคิดว่าโมโรปานเป็นส่วนหนึ่งของการทำอะไรร้ายๆสินะ
ท่านพ่อ ท่านพ่อ
พอแล้วมานุ ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีกแล้วล่ะพ่อไม่ฟังแล้ว พ่อไม่มีทางทนเห็นองค์ชายอยู่ในสภาพนี้เด็ดขาด ลัดดีไปเอายามา
ลัดดี้อย่าไป
ไปลัดดี
ลัดดีอย่าไปนะ
ก็ได้
หยุดนะท่านพ่อพอแล้ว ห้ามใครเอาอะไรให้ดาโมดากินโดยไม่ขอข้า แม้แต่ท่านพ่อก็เถอะเพราะว่าข้าคือแม่ของเขา ข้าจะตัดสินใจเองว่าดาโมดาจะได้กินยาตอนไหน ห้ามใครคิดแทน
ท่านราชินีทุกคนรอท่านอยู่ที่ศาลเพคะ
ทุกคนรออยู่ล่ะ
เพคะ
ทุกคนยังไม่ได้ไปอยู่ที่ศาล ราชินีลักษมีใบสั่งให้ทุกคนไปที่ศาลนั่น ห้ามใครทำอะไรหรือว่าให้อะไรดาโมดากิน แม้แต่ท่านพ่อ เพราะว่าข้าคือแม่ของเขา ข้าตัดสินใจเองว่าดาโมดาจะกินอะไรหรือว่าไม่กินอะไร ห้ามใครคิดแทน ราชินีลักษมีใบขอสั่งทุกคนในศาล ทุกคนในศาลต้องฟังคำตัดสินของศาลแห่งจันซี ทุกคนคงจะคิดว่า ทำไมราชินีลักษมีใบถึงได้เตรียมหมึกกับกระดาษเอาไว้ ไม่ว่าราชินีลักษมีใบทำอะไรเพื่อจันซี พวกเจ้าจะต้องเขียนความเห็นลงไป ข้าทำเพื่อจันซีมาโดยตลอดหรือเปล่าล่ะ ข้าไม่ต้องการความเห็นของพวกเจ้า ข้าต้องการลายมือของพวกเจ้า ที่จะเอามาเทียบกับลายมือในศาลนี้
ราชินีเขาไม่ได้เขียนอะไรเลย
หม่อมฉันจะทำอะไรได้ หม่อมฉันอ่านหนังสือไม่ออก
ขออภัยท่านราชินี แทนที่จะตรวจลายมือ เราจับตัวเราดูแลโจเลยจะดีกว่า
ราชินีไม่มีลายมือของใครที่ตรงกับลายมือบนจดหมายเลย
ท่านราชินี มันเป็นคนชั่ว มันอาจจะให้ใครเขียนแทนก็ได้
ทำไมแค่ข้าเล่าในนี้ใครก็ทำแบบนั้นได้ทั้งนั้นนี่ แล้วก็ตราประทับกับจดหมายหลวงล่ะ ตราประทับยังไงล่ะ ตราประทับนั่น
ไม่รอดูราโจ จะพูดอะไรก็อย่าลังเล พูดออกมาเลย
ตราจดหมายหลวงนั่นน่ะ เป็นของ โมโรปาน และการจะเลียนแบบ มันยากมากเลย
เราดูละโจ จะรู้ไหมว่ากำลังกล่าวหาใคร เพราะฉะนั้นเจ้าจะต้องตาย
รกุณนาถ ดุลโจพูดถูก ตราประทับหลวง อยู่กับท่านเท่านั้น
เอาจดหมายมานี่นะดามโมดาดามโมดานี่จดหมายนั่นดามโมดา ดามโมดา ดามโมดา พระเจ้าเขาเป็นอะไรไป ดามโมดา
ท่านจดหมายอยู่ตรงนั้นน่ะ
ราชินีได้เขียนคำสั่งเอาไว้ในนั้น เอามันไปให้รากุนาถนะ
แต่ว่ามันไม่มีตราประทับนี่
โอ้โอ้ดามโมดาดามโมดา ก็ได้ท่านราชินี ว่าตราประทับนั่น มันอยู่กับหม่อมฉันหม่อมฉันเป็นคนประทับตา หม่อมฉันประทับตาจดหมายนั่นเอง แต่ว่านี่ไม่ใช่จดหมายที่หม่อมฉันเขียนจดหมายที่หม่อมฉันเขียน ดามดาหยิบมันแล้ววิ่งออกไปจากห้องหม่อมฉัน
ก็อาจจะจริงนะท่าน ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย เรื่องทั้งหมดก็จะ ต้องมาจากฝีมือของ ลัดดีแน่นอน
เงียบนะกล้าพูดได้ยังไง ท่านราชินีหม่อมฉันว่าเขาบ้าไปแล้ว เขากล่าวหาท่านพ่อของท่านตอนนี้ยังกล่าวหาหม่อมฉันอีก
เฮ้ยหุบปากนะ คนที่ยิงเหล่ามิชชันนารีเนี่ยก็ใส่ชุดเหมือนกับคนที่เป็นกลุ่มเดียวกับนางนั่นแหละ
ไม่ ลัดดีไม่ผิดหรอก
ท่านราชินี ท่านมั่นใจได้ยังไงว่านางไม่ผิด
ลัดดีเป็นคนที่มาบอกข้าเอง ว่าคนพวกนั้นคือชาวอังกฤษที่ปลอมตัวไปแล้วก็พกปืนไปด้วย ท่านนางไม่บอกข้า ข้าก็คงไม่รู้ว่านักฆ่าทั้งหมดเป็นชาวอังกฤษ
แต่ถ้ามันเป็นแบบนั้น แล้วนางออกจากจันซีไปโดยไม่ได้รับอนุญาต
เพราะว่าท่านพ่อของข้า ส่งนางไปรับยาจากอังกฤษไง
สงสัยข้าสินะ
ข้ามีสิทธิ์ที่จะสงสัยทุกคนในวังเรามีคนกบฏ คนที่กำลังช่วยพวกอังกฤษอยู่ข้างหลัง ไม่ว่าคนนั้นคือใคร ข้าจะต้องหาให้เจอ
ตอนนี้ราชินีลักษมีใบจะเริ่มพ่ายแพ้ <laughs> เราได้คำสั่งจากราชินีวิกตอเรียมาเรียบร้อยแล้ว
ฮิวโรสกำลังรอเวลานี้มานาน ศาลลอนดอนประกาศว่าราชินีลักษมีใบเป็นอันตรายต่ออินเดียตะวันออก และแนะนำให้ราชินีวิกตอเรียออกคำสั่งกำจัดราชินีแห่งจันซีซะ ไม่อย่างนั้นสถานการณ์สังหารหมู่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวอังกฤษอีก และมันสำคัญมากที่จะต้องฆ่าราชินีลักษมีใบ แล้วราชินีวิกตอเรียก็เห็นด้วยกับคำสั่งของศาลลอนดอน
หน้าที่ของเราเรียบร้อย ลักษมีใบโดนประกาศฆ่าหัวแล้ว เราได้ทั้งคำสั่งจากราชินีจากอังกฤษ และเรายังมีคนของเราในวังจันทรีด้วย บอกเลยว่าเจ้าจะต้องแพ้ภัยตัวเองพระเจ้าก็ช่วยเจ้าไม่ได้ ลักษมีใบ หลังจากที่ข้าทำทุกอย่างมาไม่ว่ายังไงแผนของข้าจะต้องเป็นจริง เราจะต้องไล่ราชินีลักษมีใบออกจากจันทรีให้ได้ แล้วก็ จะไม่มีใครสงสัยข้า
อะไรเนี่ย
นี่มันอะไรเนี่ย
ราชินีแห่งจันซีที่ได้รับการเคารพอย่างเทพ คำสั่งจับนางไม่ว่าเป็นหรือตายอ่ะ เฮ้ มันจะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ไม่หรอกนะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก
แต่ว่าต้องเป็นท่านราชินีอยู่แล้วล่ะ
ท่านนั้นเนี่ย
ท่านเนี่ย
ดูรูปสิ
ทำเรื่องแย่มากเลย
สำหรับการสังหารหมู่ที่ป่า ทางอังกฤษได้กล่าวโทษราชินีลักษมีใบว่าเป็นคนผิดในข้อหาฆาตกรรมเหล่าพระและหญิงอังกฤษ ข่าวนี้แพร่ไปรวดเร็วมาก ทางคณะปฏิวัติที่ร่วมมือกับราชินีลักษมีใบต่างก็แปลกใจกันหมด
ราชินีลักษมีใบ ไม่มีทางฆ่าคนบริสุทธิ์แบบนี้
ราชินีลักษมีใบทำเรื่องเลวร้ายขนาดนี้จริงเหรอ แต่ราชินีลักษมีใบไม่รู้ตัวเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ข้าไม่เข้าใจ ทำไมฮิวโรสถึงได้ทำแบบนี้
นางไม่ควรจะทำแบบนี้เลยพวกเขาคือคนบริสุทธิ์ชัดๆอ่ะ
ใช่แล้วพวกเขาเป็นแค่มิชชันนารีเป็นบุคคลทางศาสนาพวกเขาไม่เกี่ยวข้องกับทางโลกหรอก
ใช่ใช่
จะเคารพราชินีจันซีก็ทำไป แต่ดูสิว่านางทำอะไรลงไปหลวงพ่อพวกนี้ไปทำอะไรให้นาง เขาเดินทางไปที่หมู่บ้านยากจนเพื่อให้อาหารยาและการศึกษากับชาวอินเดียโดยที่ไม่ขอเงินตอบแทนเลยแต่ว่าราชินีทำแบบนี้
ฮิวโรสต้องการอะไรนะ ถึงได้ทำแบบนี้ลงไป
ท่านราชินี พวกนั้นจะสร้างภาพลักษณ์ที่แย่ๆให้กับท่าน
<laughs> เอาภาพการสังหารหมู่ไปติดให้ทั่วทุกมุมเมือง ประชาชนทุกคน มองว่าราชินีลักษมีใบคือเทพเจ้า และผู้นำประเทศ แต่ว่าตอนนี้นางจะกลายเป็นแค่ฆาตกร
ท่านครับกองกำลังของราชินีวิกตอเรียเดินทางมาถึงแล้วครับ
อืม ไปกันเถอะ
โปรดฟัง
กัปตันฮิวโรดขอต้อนรับ พวกเจ้าเข้าสู่อินเดีย พวกเจ้าผ่านสงครามมามากมาย ข้ามั่นใจว่าสงครามที่อินเดียจะเป็นที่น่าจดจำอย่างแน่นอนในอีกไม่กี่วันเราจะเดินทัพไปปกครองจันซีเมื่อเราปกครองจันซีได้ฝันของเราจะกลายเป็นจริงมีแต่ชาวอังกฤษ ที่จะได้ครองอินเดียเราจะทำให้จันซี กลายเป็นของขวัญแก่ราชินีวิกตอเรียราชินีแห่งอังกฤษ
จงเจริญ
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 ราชินีแห่งอังกฤษ
จงเจริญ